สโมสรไลออนเป็นองค์กรการกุศลที่ยิ่งใหญ่ เป็นศูนย์รวมของนักธุรกิจ นักการค้าหลากหลายอาชีพ รวมทั้งข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ และผู้ประกอบการด้านต่างๆ ที่รวมตัวกัน จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ แก่เพื่อนมนุษย์ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ตกทุกข์ได้ยาก ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่หวังผลตอบแทน ภายใต้คติพจน์ We Serve ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดำเนินการตามนโยบายของไลออนสากล ฟามิชิโอ โอลิวิล่า Make Your Heart สำหรับสโมสรไลออนประเทศไทยภาค สามหนึ่งศูนย์ สี่ โดยการนำของไลออนธเนศเจริญชัย ผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ สี่ สโมสรไลออนจันทบุรี นำโดยไลออนชินวัตรรัตนวนิช นายกสโมสร สโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันท์ นำโดยไลออนฉลวยปรีดาสุทธิจิต ได้ร่วมมือกันประกอบกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ ให้ความช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ และกิจกรรมสโมสรตามเป้าหมายไลออนสากลและภาค สร้างความโดดเด่นให้เป็นที่รู้จักแก่ชุมชนและสังคมโดยทั่วไปเสมอมา กิจกรรมต่างๆในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของทั้งสองสโมสร มีมากมายหลายกิจกรรม อันได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมสารานุกรมไทย กิจกรรมด้านพิทักษ์สายตา และกิจกรรมด้านเบาหวาน พร้อมด้วยกิจกรรมด้านมะเร็งในเด็ก กิจกรรมไลออนเซอร์วิสเดย์ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ และกิจกรรมมอบทุนการศึกษา กิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กิจกรรมส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมไทย กิจกรรมรายการมองชีวิต ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ผู้ประสบภัยพิบัติ เป็นประจำทุกเดือนทุกเดือน โดยมีการแพร่ภาพออกอากาศ ทุกวันอังคารหลังข่าว เคเบิลทีวีท้องถิ่น แพร่ภาพออกอากาศ เจ็ด จังหวัด กิจกรรมสดุดีอดีตนายก และกิจกรรมเยี่ยมเยียนให้กำลังใจแก่เพื่อนสมาชิกสโมสร กิจกรรมจัดหารายได้ กิจกรรมระดับเขต ระดับภาค กิจกรรมภาครวมไลออนสากลประเทศไทย และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย นายกสโมสรเป็นผู้ที่มีความสำคัญในการที่จะเป็นผู้นำพาสโมสรไปสู่ความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของไลออนสากลและภาค รวมทั้งเป้าหมายกิจกรรมประจำปีของสโมสร ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของมวลสมาชิก กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างไม่หยุดยั้ง บัดนี้ได้สิ้นสุดวาระปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสโมสรไลออนจันทบุรี และสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันท์ ทั้งสองสโมสรได้สรรหาคณะกรรมการบริหารสโมสร ขึ้นทำหน้าที่ผู้นำสโมสร ในปีบริหาร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สโมสรไลออนจันทบุรี นายกสโมสรได้แก่ ไลออนสิงหน แสงจำปา เป็นชาวจังหวัดจันทบุรีโดยกำเนิด หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนกรมไปรษณีย์โทรเลข ระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโทจากสถาบัน Japan International Cooperation Agency ประเทศญี่ปุ่น ไจก้า นักบริหารระดับสูงจากสถาบันพระปกเกล้านิด้า และกอรมน ดำรงตำแหน่งต่างๆ ได้แก่ หัวหน้าที่ทำการไปรษณีย์โทรเลข มาบข่านิคมพัฒนาจังหวัดระยอง พลิ้ว อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี แสนตุ้ง อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดตราด ทุ่งเบญจา ท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี จากนั้นเข้ารับตำแหน่งสำคัญสำคัญในสำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานครดังนี้ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ ฝ่ายพัฒนาระบบ ฝ่ายตรวจสอบเทคโนโลยีและตรวจสอบพิเศษ เป็นผู้บริหารสูงสุดของสำนักงานตรวจสอบภายในบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดจนเกษียณอายุราชการ กลับมาอยู่จันทบุรีจนถึงปัจจุบัน เป็นที่ปรึกษามูลนิธิ Miracle of Life โครงการหนึ่งใจเพื่อเกษตรกร เป็นที่ปรึกษาบริษัทเอกชน บริษัทท็อปอัพทูริสต์และเป็นสมาชิกสภาวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี เป็นสมาชิกคืนลักแก้วสู่ดิน และสมาชิกสโมสรไลออนจันทบุรีจวบจนทุกวันนี้ คณะกรรมการบริหารสโมสร ไลออนชินวัตรรัตนวานิช นายกสโมสรเพิ่งผ่านพ้น ไลออนมนตรี พรพิรุณโรจน์ อุปนายกคนที่หนึ่ง ไลออนพิษณุธรรมคูปัด อุปนายกคนที่สอง ไลออนชินวัตรรัตนวานิช เลขาธิการ ไลออนมณฑลมโนสุข เหรัญญิกสโมสร ไลออนบุญศิลป์จันทสุรวงศ์ เทมเมอร์ พันจ่าเอกอำนาจเทศวิเชียน เทลสวิตเตอร์ ไลออนบุญเชิดอุดมเลิศวรรณศิลป์ ประธานฝ่าย แอล ซี ไอ เอฟ ไลออนมนตรีพรพิรุณโรจน์ ประธานฝ่ายกิจกรรมบริการ ไลออนฉัตรพัฒนูทอง ประธานฝ่ายการตลาด ไลออนชินวัตรรัตนวนิช ประธานฝ่าย มาย แอล ซี ไอ และ มาย ไลออน ไลออนดิเลก สุภวิวัฒน์ ประธานฝ่ายสมาชิกภาพ สโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์ นายกสโมสรได้แก่ ไลออนฉัตรมาสวัสดิชัย เป็นสมาชิกสโมสรไลออน ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ จากนั้นได้เปลี่ยนชื่อสโมสรมาเป็นสโมสรไลออนจันทบุรีเมืองจันทร์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เคยดำรงตำแหน่งนายกสโมสรจันทบุรีเมืองจันทร์ ปีบริหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากนั้นได้รับตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างต่อเนื่อง ทั้งในสโมสร ระดับเขต และระดับภาค ไลออนฉัตรมาสวัสดิชัย มีบิดามารดาเป็นชาวจังหวัดจันทบุรี อาชีพรับราชการ ได้ย้ายไปปฏิบัติราชการที่กรุงเทพมหานคร ไลออนฉัตรมาจึงได้ถือกำเนิดที่กรุงเทพมหานคร ไลออนฉัตรมาสวัสดิชัย ได้ศึกษาเล่าเรียน ชั้นประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษา ที่โรงเรียนสาธิต มสว ปทุมวัน จบพยาบาลและผดุงครรภ์ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ระดับปริญญาตรี คณะสาธารณศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล คณะคหกรรมศาสตร์ แม่และเด็ก มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท คณะพัฒนาสังคม สถาบันบัณฑิต พัฒนาบริหารศาสตร์ หลังจากจบการศึกษา เข้ารับราชการตำแหน่งพยาบาล ณ โรงพยาบาลศิริราช และได้ย้ายมาปฏิบัติงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข และสาธารณสุขอำเภอ จนเกษียณอายุราชการ ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงสาธารณสุข คณะกรรมการบริหารสโมสร ไลออนฉลวยปีดาสุทธิจิต นายกสโมสรเพิ่งผ่านพ้น ไลออนสมทรงพงษ์เจริญ อุปนายกคนที่หนึ่ง ไลออนดวงใจแก้วใจ อุปนายกคนที่สอง ไลออนปานแก้วแก้วกำเนิด เลขาธิการสโมสร ไลออนบุษกรสุขเกษม เหรัญญิกสโมสร ไลออนจิรพัฒน์กันทา เทมเมอร์ ไลออนสุขาวดีเดิมสมบูรณ์ เทลสวิตเตอร์ ไลออนอรวรรณพลอยชาติตระกูล ประธานฝ่าย แอล ซี ไอ เอฟ ไลออนสุนีรัตน์อ้นศรี ประธานฝ่ายกิจกรรมบริการ ไลออนวรนุชพิสมัยรม ประธานฝ่ายการตลาด ไลออนอัญชลินธนูทอง ประธานฝ่าย มาย แอล ซี ไอ และ มาย ไลออน รวมทั้งประธานฝ่ายสมาชิกภาพ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คณะกรรมการบริหารสโมสร ทั้งสองสโมสร จะนำพาสโมสรก้าวไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีคุณภาพ และมีความมั่นคงสืบต่อไป